กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์
กินตามตังกรูสวัสดีค่ะ
กินตามตังกรู
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
กะเพราไข่ข้นแฮม
กะเพราไข่ข้นแฮมกะเพราอะไรกุ้งเหรอ หรือกะเพราธรรมดา
ไม่มี ธรรมดา แต่เป็นไข่ข้นแล้วแฮมไง
น่ากินสุดๆ ร้านนี้เรามานั่งกินบ่อยนะไม่รู้จะไปไหน
69 บาท
ใช่เหรอ
ใช่ อร่อยนะ บิรยานี่อร่อย
64 บาท เดี๋ยวของอื่นยังไม่ทันมาอันนี้หมดแล้ว มาไวเค็มไวกินไว
รีบกลับไปนอน
อร่อยนะคะทุกคนไปทำกินนะ ไปทำกินกันเองนะคะ
กินตามตังกรู
สวัสดีค่ะ